ไม่ไม่รู้ว่าพูดได้เยอะ อาจจะพูดได้แค่นิดเดียวอะไรเงี้ยก็ก็เป็นอีกอีก อีกหนึ่งภาพยนตร์ นะเป็นภาพยนตร์ของ Netflix อะไรเงี้ยแล้วก็ เป็นเรื่องราวของความฝันของของคนสี่คนที่อยู่ในรถเร่ฉายหนัง ซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่า หนังเร่ขายยาก็คือเอาหนังไปฉายฟรี แล้วก็เอายาไปขายสำหรับคนที่มาดูหนังก็ก็ขายยาไปอะไรเงี้ยก็เป็น ย้อนไปสักห้าสิบปีอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องราวของ ของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคนั้น แล้วก็ เป็นความฝันของคนสี่คนที่ต้องมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ จริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นเป็น มันมีทั้งแบบว่ามันมันมีหลายความรู้สึกเนาะเอาเป็นว่ามันเป็นอ่า ภาพยนตร์ที่เล่าถึงเรื่องของความฝัน กับ กับสิ่งที่รักอะไรอย่างเงี้ยอืม
มาร่วมงานกับผู้กำกับโอ้โหระดับแบบอย่างพี่อุ๋ยด้วยพี่เวียร์ทำการบ้านเยอะไหมคะเวียร์
ครับ จริงๆรู้จักพี่อุ๋ยอยู่แล้วส่วนตัวครับแล้วก็เอ่อ จริงๆเราก็มีการเวิร์กช็อปอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องได้เจอนักแสดงร่วมทุกคนกันก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ แรกๆก็อาจจะยังแบบว่าไม่ไม่ได้แบบเข้าขากันมากแต่ณปัจจุบันคือแบบเราเราเราถ่ายทำใกล้จะจะจบแล้วนะครับตอนนี้คือทุกคนก็สนิทกัน เหมือนเป็นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยกันแบบว่าสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็ มัน จริงๆมันมันคล้ายกับในภาพยนตร์เลยที่แบบมันคือมิตรอ่ะ มันเล่าเรื่องถึงยุคที่แบบ คุณมิตรชัยบัญชาแบบดังมากในยุคนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็ฉายหนังเขาอะไรอย่างเงี้ย
ตัวพี่เวียร์กดดันไหมครับว่าหลายๆคนเห็นเวลาพี่เวียร์เล่นหนังอ่ะจะแบบว่าดูแบบว่ามีกระแสเรตติ้งดีทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวแล้วเรื่องนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยคนคาดหวังไว้เยอะเหมือนกัน
อืม ใช่ โอ้ยขอบคุณครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเต็มที่มากนะฮะ เอ่อการถ่ายทำ location ที่เราเลือกอะไรเงี้ยก็คือเราพยายามให้เสมือนจริงมากที่สุด
อืม
แม้กระทั่งเรื่องของการพูดหรือว่า วิธีการคนสมัยก่อนที่เขาเวลาเขาคุยกันหรือว่าเขาทำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้แต่ บางบางคำที่คนสมัยก่อนเขาใช้
เออ
เราก็จะหยิบหยิบมาใช้ในภาพยนตร์แล้วก็
ที่มาใช้
แต่จริงๆผมว่า สิ่งที่มันยากมากๆก็คือเราไม่ได้อยู่ในยุคนั้น
อ่า
อ่าเราจะต้องพยายามแบบว่า เข้าไปอยู่เข้าใจแล้วก็ ไปเข้าใจคนในยุคนั้นว่าว่าเขารู้สึกยังไงเขาทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยก็สนุกดีนะ
อืม
อย่างการพากย์มาบนเวทีเบื้องต้นก็คือจะได้เห็นพี่เวียร์ในหลากหลายเสียงในการใช้โทนเสียงที่ต่างกันยังไงคะ
ครับ ใช่
อันนี้ต้องไปเรียนเลยไหมเวียร์
ครับ ที่ไม่ ไม่ไม่ถึงขั้นไปเรียนเนาะเราก็จะมีแบบว่าเวิร์กช็อปกับพี่ๆที่เป็นนักพากย์มืออาชีพอะไรเงี้ย
เออ
แล้วที่เหลือก็คือเราเราก็คือลองใส่อารมณ์ของเราเข้าไป แต่โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรื่องของ การพากย์ในสมัยก่อน มันก็จะมีรูปแบบหรือว่าลักษณะในการพากย์ ที่แบบ ยุคนั้นพากย์แบบนี้อะไรเงี้ยเขาจะไม่เหมือนเราคุยกันตอนนี้นะ เขาจะแบบว่ามีแบบเอื่อยเฉื่อย
จังหวะ
เออไม่นะฉันคิดอะไรเงี้ยซึ่ง มันมีเสน่ห์ในยุคนั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าเข้าใจว่าเออเนี่ย คนสมัยก่อนเนี่ยเขาชอบอะไรแบบนี้
เออเราก็คอยตามไปแล้ว <laughs> เริ่ม
ใช่เริ่มแล้วตอนนี้ สนุกดี
เรื่องงานของพี่เวียนะตอนนี้คือรับแนวแนวภาพยนตร์เป็นหลักเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือจะพยายามแบบว่ามีเวลาให้เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเป็นคุณพ่อแล้ว
<laughs> อ๋อ
แล้วก็เอออย่างอย่างภาพยนตร์ก็จะแบบว่าสั้นหน่อย
อืม
ใช้เวลาน้อย
ใช้เวลาน้อยหน่อยแล้วก็เรื่องของคิวก็จะแบบว่าชัดเจนว่าเริ่ม
บริหารเวลาได้นะคะ
อ่าผมสามารถบริหารเวลาได้ก็รู้สึกว่า
แต่ก็มีละครติดติดต่อมาไหม
อะอะไรนะ
มีติดต่อมาไหมพี่
ละครเดี๋ยวมีแน่นอนครับ
อ๋อมีใช่ไหมครับ
มีมีมีแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ
อืม
แต่ช่วงนี้ก็คือแบบว่าอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะถึงช่วงที่แบบว่าเราต้องแบบ
เออเออเออ
เตรียมตัวเตรียมตัว
คุณพ่อไปแดงเออ
ต้องมีเวลาส่วนตัวเพื่อแบบว่า
อ่า ให้กับครอบครัว
ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่เวีย
ก็ดีครับดีดีดี
ความตื่นความความตื่นเต้นความตื่นเต้นมันขนาดไหนเวีย
ว่าที่คุณพ่อค่ะ
จริงๆมันก็ตื่นเต้นนะครับ คือมันก็เป็นสิ่งใหม่ที่แบบเราก็แบบไม่เคยแบบ ไม่เคยมาก่อนแต่ว่าเราก็ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวพอมันถึงเวลาจริงๆแล้วมันก็คงจะทำทำได้เรามีเพื่อน เรามีผู้ใหญ่เรามีคนที่เคยมีประสบการณ์แบบให้คำแนะนำตลอดอะไรเงี้ยเราก็ศึกษาเองอะไรเองอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบ มีวิธีการ เลี้ยงลูกหรือเป็นครอบครัวที่เป็นในแบบฉบับของแบบคณารส ในแบบของเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออเราก็แบบ จะมีเวลาให้ให้กับครอบครัวเยอะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
คนก็จะเห็น
วิกกี้มีมีแพ้แพ้บ้างไหม
ไม่ค่อยครับไม่ค่อย
แล้วเวียก็มีแพ้แพ้แพ้
ปัจจุบัน ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
<laughs> ไม่มีแพ้แทนเลยเหรอเพราะส่วนใหญ่คนท้องแรกอ่ะจะแพ้แทนภรรยา
ไม่ไม่มี ไม่มีนะ ไม่มีแต่แต่กินเยอะมากเลย
<laughs> อันนี้คือการกินเยอะแบบ
คือ คือคือพยายามกินเยอะคือพยายามกินด้วยกันไง
ได้ครับพี่
เขาบอกว่าเวลาคนที่แบบท้องอะไรเงี้ยเขา บางทีเขาจะกินจุบกินจิบแต่เขาจะกินน้อยอ่ะ
ค่ะ
แล้วน้ำหนักจะไม่ค่อยขึ้นอะไรเงี้ย
เรากินแทนต่อ
เราก็รู้สึกว่าแบบ เราเราต้องกินให้ดูนะว่ามันต้องกินเยอะๆอะไรเงี้ย
เป็นตัวอย่างเพื่อเขาจะได้กิน
ได้ผลไหมคะ
น้ำหนักมาอยู่ที่ผมหมดเลย
<laughs>
นี่ผมขึ้นมาสองสามโลนะ
อ๋อ
น้ำหนักผมขึ้นมานะ
อย่างการดูแลอย่างเงี้ยแบบในห่วงเรื่องของการกินเราเห็นแบบตัวเองในอีก
ช่วงเนี้ย
part หนึ่งเป็นไงบ้างคะพี่เวีย
เออก็สนุกดีครับ มันก็เป็นเป็นชีวิตในอีก part หนึ่ง ที่มันมีเสน่ห์เนาะจริงๆแล้ว คนสมัยก่อนเขาก็จะต้องมีครอบครัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้ว การมีครอบครัวก็คือก็คือ ความรู้สึกส่วนตัวนะ มันดี
อ่า
อ่ามันดี
พี่เวีย
หลายคนเห็นภาพว่าพี่เวียดูมีความสุขดูแบบดูแลภรรยาดีอะไรอย่างเงี้ยพี่เวียค่ะ
ครับ ครับ ก็มันมันก็เป็นปกติอยู่แล้วเรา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 รู้สึกว่าเราก็คือ เราคือครอบครัวเราคือหัวหน้าครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบ ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด
แต่ดูแลดีขนาดนี้ไม่วายพี่เวียเห็นดราม่าใช่ไหมคะที่แบบ
ไปเดินป่า
ไปเดินป่าวิกกี้เดินป่าคนเป็น
ที่คนเป็นห่วงอะครับพี่เวีย
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับเขาผมดูแลดีที่สุดไม่ต้องห่วงแข็งแรง
ห่วง
อย่างวิกกี้เขาเป็นสาย adventure มาก่อนหน้านี้
ใช่ครับคือจริงๆแล้วอะไรคือคนท้องไม่ใช่คนป่วยเนาะ
อ่า
แต่ว่าในในในช่วงเวลาที่แบบว่า มันเริ่มแบบว่าเยอะๆอะไรเงี้ยก็เราก็ต้องดูว่าอันนี้ไหวไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไหวปกติเราก็ไม่อยากห้ามเขามาก
อืม อ่า
พอห้ามมากมันก็เครียดไง
อ่า
ก็เราเราก็คอยดูว่าเอออันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้แค่ไหนเราไม่อยากแบบว่า ไม่อันนี้ห้ามเอออะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า จริงๆเวียเห็นกระแสดราม่ามาที่เขาแบบเอ้ยจริงๆเขาเป็นห่วงนั่นแหละ
ไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็น
แต่เราก็ไม่ได้ไปตีรบได้อะไร
ใช่ ใช่เขาคงเป็นห่วงแหละแต่แบบเราก็ขอบคุณที่เป็นห่วงแต่ว่าเราก็พยายาม
เออ
ดูแลเขาให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
แต่พี่วิกกี้ก็จะแบบขอไปด้วยออกทริปอะไรเงี้ยเพื่อแบบเป็นการแบบ
เขาอยากไปเขารู้สึกว่า
เปิดหูเปิดตาอะไรอย่างงี้ไหมครับพี่
ใช่เขารู้สึกว่าเขา เขารู้สึกว่า
ได้กระฉับกระเฉง
เออเขารู้สึกว่าแบบ
ได้มุกเมน
ออกกำลังกาย
เหมือนพอเวลาเราเราเราท้องใช่ไหมฮะ
อ่า
มันรู้สึกหงุดหงิด
เออ
ที่แบบเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็จะพยายามแบบว่าไปทำในสิ่งที่เราอยากจะไปแต่ทำเท่าที่เราทำได้
อืม
อย่างเมื่อก่อนอาจจะแบบว่าต้องแบบ ไปเที่ยวต้องเดิน
อืม
ไม่ต้องเดินเดี๋ยวขับรถไปถึงเลย
อ่า
แล้วก็เปิดกระจกแล้วก็ถ่ายรูปกัน
ค่ะ
ใกล้ๆไม่ไม่ต้องเดินเยอะคือ
อ่า
เที่ยวเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการ
อ่า
เอาแบบว่าเอาแบบว่าไม่โหดอะ
อ่
อ่า
สะดวกสบายมากขึ้นแต่ว่าถ้าไม่เที่ยวเลยก็ก็ไม่ได้เดี๋ยวเครียด
า อ่าเรียกว่าทุกอย่างมันอยู่ในสายตาเนาะพี่เวียมันอยู่ใน
ก็เห็นเวียก็ยังพาไปเที่ยว
ใช่ใช่
ความดูแลที่ดีอยู่แล้ว พี่เวียพาไปเที่ยวบ้านสวนบ่อยเหมือนกันนะอยากไปใช้
ใช่ ใช
เวลากับธรรม่ชาติหรือยังไง
อากาศมันบริสุทธิ์ด้วยต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอืม
ก็ happy เนาะ
เธอขนาดไหน
จะได้เจอ
เธอขนาดไหนครับเพราะว่ามีเตรียมมีอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เตรียมเตรียมของเตรียมของยังคุณ
ก็อะ
เตรียมของเตรียมของยัง
เออแบบเตรียมอะไร
จริงๆก็ต้องขอบคุณนะครับมีแบบ
สปอนเซอร์เหรอ
สปอนเซอร์แบบมีผู้อุปการะคุณแบบว่าติดต่อ
ส่งมาเลยเหรอครับส่งมาแล้วเหรอ
ส่งของแบบว่าสำหรับคุณแม่กับเด็กมาให้เยอะมากอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบเราก็ได้จะได้เตรียมตัวอะไรเงี้ยฮะ
แต่ดีได้ลูก
พี่เวียเฉลยเพศยัง
ผู้หญิงผู้ชายคะ
อันนี้แหละครับอันนี้มัน
เห็นคุณแม่มาแซวๆอ่ะ
อันนี้มันต้องมีปาร์ตี้เฉลยนะฮะอ่า
เอาเหรอ มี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 ใช่ไหมครับกับเพื่อน
มี <laughs> ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าแบบมันก็ต้องแบบว่าอ่ามีแบบเฉลยกันนิดนึง
แล้วกำหนดที่แบบว่าจะได้เจอหน้าน้องประมาณเดือนไหน
ๆแพลนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อะครับจริงๆหมอเขามีกำหนดไว้แล้วแต่ว่าตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาจะแบบ เร็วช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พยายามแบบว่า คือจะพยายามให้แบบ ถ้าถ้าถ้าทำได้นะ อยากให้แบบอยู่ในปีนี้แต่ถ้าไม่ได้ก็เลยไปเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นวัวไง
อ่า อ๋อ
ถ้าลูกเป็นเสือแล้วมันเข้าขากัน
คุณเชื่อเรื่องอันนี้ไหมคะเรื่อง
ผู้ใหญ่พูดมา
อ่าแต่ถ้าเป็นปลายจริงตื่นเต้นไหม
ผมก็แบบ ผมฟังหูไว้หู ไม่ได้หมดครับจริงๆผมผมไม่ได้แบบว่ากะอะไรเอาเอาธรรมชาติที่เขาอยากจะมา แล้วก็ แล้วก็ดูคุณแม่ด้วย
อันนี้ก็คือ
เตรียมตัวเรื่องแบบเข้าไปห้องคลอดไหมคะ
อันอันนี้ก็คือข้อธรรมชาติใช่ไหมหรือว่าตั้งมีแผนก่อน
อันนี้ก็ยังคุยกันอยู่
อ๋อ
ใช่ไหมเรายังไม่รู้ว่าสรุปแล้วมัน
มันยังไง
เผื่อเด็กกลับตัวมา
จะธรรมชาติหรือจะ
ธรรมชาติไม่ได้ก็อาจจะต้องผ่าก็ต้องดู ผมใหม่มากไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าเราก็ต้องดูแบบว่าณตอนนั้นน่ะว่าแบบเออเราต้องทำอะไรให้แบบปลอดภัยที่สุดอะไรเงี้ย
คุณพ่อหลายคนจะตื่นเต้นเรื่องการเข้าไปอยู่ในห้องคลอดพี่เวียร์แบบจินตนาการภาพตัวเองใน moment นั้นหรือยังคะ
โอ้ยยังครับยัง
จะเข้าไหมจะกล้าเข้าไหม
ยัง เอาเข้าอยู่แล้วไปอยู่แล้วอ่า
ไปดู
เราต้องไปเห็นไปเห็นเป็นคนที่สอง
เออ
แต่
จากคุณแม่ครับคุณพ่อ
พี่เวียค่ะแต่แต่ในใจพี่เวียอยากได้ลูกสาวลูกชายค่ะ
จริงๆก็อยากให้มาครับก็ต้องดูว่ามันเป็นช่วงคริสต์มาส ซึ่งคุณแม่ก็ก็อยู่ที่นู่นเขาก็มีครอบครัวใช่ไหมฮะ เราก็ลองแบบว่าเออถ้าแบบว่ามาได้เขาคงอยากมาแหละ อาจจะมาก่อนหรือมาหลังอะไรเงี้ยคือไม่ต้องห่วงครับผู้ใหญ่นี่เห่อกว่าเราเยอะ
เออ
คือไม่ต้องบอกก็มา
เธอเธอกว่าเราด้วยใช่ไหมพี่เวีย
แต่เราก็เห่อะอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะเออเห่อะเหมือนกัน
เราเราเรา เราก็เราก็เห่อะครับ
โอเคคือจากจากใจพี่เวียอยากได้ลูกชายลูกสาว
อ่า
ได้หมดครับ
ได้หมดอืมอะไรก็ได้เนาะพี่เวียรักเหมือนกัน
ได้หมดครับ ได้ครับ ใช่ครับ
โอเคไหมขอบคุณค่ะ